สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรายการ Rungch ครับผม วันนี้พบกับผมในเกม WarRobot หลังจากที่มีการอัปเดตมาเมื่อคืนครับผม เป็นการอัปเดต เจ็ดจุดศูนย์ ครับ เป็นการอัปเดตใหญ่นะ เพื่อนๆก็คงอัปเดตกันมาแล้ว วันนี้เราก็จะมาพูดถึงว่าอัปเดตแล้วมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างนะครับผม และหลายคนทราบแล้วและหลายคนยังไม่ทราบก็ไม่เป็นไรครับผม ใครขี้เกียจหารายละเอียดก็สามารถจะมาชมมาฟังกันได้เลยนะ ตอนนี้ วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะ เพราะว่ามาคนเดียวอาจจะพูดไม่ทัน ผมมากับน้องฟ้าครับผมอีกเช่นเคยสวัสดีน้องฟ้า
ครับสวัสดีครับทุกคนครับพี่ดัง
อ่า สวัสดีครับ วันนี้ผมกับน้องฟ้าก็จะมาช่วย อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ บอกรายละเอียดที่อัปเดตให้มากที่สุดนะ เท่าที่จะทำได้ครับผม บางทีผมลืมเดี๋ยวผมก็จะให้ฟ้าเป็นคนบอกด้วย อะไรประมาณนี้นะ
ครับ
โอเค ก่อนอื่นเอาแบบว่าที่เห็นกันชัดๆเลยนะ เสียงเพลงครับผม เสียงเพลงในเกม เพราะไหมน้องฟ้าคิดว่าเพราะไหมช่วงนี้ มันเปลี่ยนไปแล้วนะ
ผมไม่ได้ฟังผมปิดตลอดเลย
อ่า เสียดายจ้า เดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังนะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้ครับผม
เออคนได้
อ่า เสียงก็เร้าใจใช้ได้เหมือนกันนะ อ่า โอเคครับผม เดี๋ยวผมเบาก่อนครับ เพราะว่าหูจะแตกเลย ไม่รู้ว่าเสียงจะดังขนาดแต่ว่าแต่ที่ผมได้ยินเนี่ยคือดังมาก
เออใช่ผมผมเปิดแล้ว ผมไม่เคยฟังเลยพวกเพลงพวกเนี้ย
ใช่ คือบางทีเราทำคลิปบ้างทำ stream เราก็จะไม่ค่อยเห็นเนาะ มันคือมันมันทำให้เราไม่ได้ยินอะไร โอเค พอเสียงผ่านไปปุ๊บเนี่ย สิ่งที่ตามมาเลยก็คือที่เพื่อนๆอยากรู้กันส่วนใหญ่เลยก็คือนี่ครับ กล่องส่งมอบพิเศษเนาะที่หายไปแล้ว อันนี้ผมจะพูดคร่าวๆนะ เพราะ จี เอ็ม เขามีรายละเอียดมาน้อย กล่องส่งมอบพิเศษเนี่ยจะมาอีกไม่กี่ชั่วโมงนี่ครับ เดี๋ยวรอดูแล้วผมจะทำคลิปตามตูดมาเลยว่ามันน่าซื้อไหมกล่องไหนดีไม่ดีมีอะไรบ้าง เอาแบบชัดๆกันอีกทีนะ ก็คือมันจะมาได้อีกไม่กี่ชั่วโมงนี้ครับผม คร่าวๆเลยไททันใหม่ ปืนใหม่ คนขับใหม่ มีอะไรอีกไหมน้องฟ้า
อืมมีแผนที่ใหม่ด้วยพี่
เออ แผนที่ใหม่ เดี๋ยวแผนที่ใหม่เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะ ทำไว้อย่างดีเลยนะ เออ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับกล่องส่งมอบพิเศษนะ ก็มีรางวัลใหม่ๆมาให้เพื่อนๆโมดูลใหม่อะไรใหม่มาแน่นอนนะ ก็เตรียมสุ่มกันได้เลย เออ น้องฟ้าอยากได้อะไรเป็นพิเศษไหม กล่องสุ่ม
อยากได้ทุกอย่างครับ
อยากได้ทุกอย่างครับ <laughs> น้องฟ้าเนี่ยขยันเล่นมากๆนะ มีโอกาสได้ทุกอย่างจริงๆอ่ะ อันนี้เราไม่เถียง โอเค ต่อไปเรามาที่ระบบปฏิบัติการ ระบบปฏิบัติการกำลังจะหมดเวลาอีกสามชั่วโมงนะ แน่นอน มีมาใหม่ แต่ผมยังไม่มีรายละเอียดเลยว่า มันคืออะไร และที่สำคัญพอมาปุ๊บ เดี๋ยวผมจะทำคลิปตามตูดมาให้เพื่อนๆดูว่ามันเหมาะสมในการเติมไหม ใช่ไหมน้องฟ้า ได้ข่าวว่าเติมมานะเราเนี่ย
ครับผม หาไต้ฝุ่นมา
อ่า คราวนี้แล้วเอาไต้ฝุ่นครับทนไม่ไหวนะ กับไต้ฝุ่น
ทนไม่ไหวแล้วด้านมืด
เออ หน้ามืดแล้วครับผม ไต้ฝุ่นสุ่มเท่าไหร่ก็ไม่ออกสักที จัดเต็มเลย
เออ
คือก็เป็นการเติมที่คุ้มนะอันนี้ถือว่าคุ้มครับผมเพราะได้ทุกอย่างนะแพลทินัมก็ได้อะไรก็ได้คือได้ครบเนาะเป็นอะไรที่ดี
อ่า
ใช่
เออ <laughs> นานๆทีเอาสักหน่อย
เนาะ ขนาด ใช่ขนาดน้องฟ้าเนี่ยขยันทำกิจกรรมทั้งวันทั้งคืนนะ ไม่เคยเลยที่จะเติมนะถ้าเที่ยวนี้เจอเข้าไปทนไม่ไหวแล้วจัดไปซะหนึ่งหนึ่งหนึ่งชุด
เออ
<laughs> โอเคคราวนี้ครับผมกล่องส่งมอบพิเศษไปแล้ว ระบบปฏิบัติการไปแล้ว อันนี้เหลืออะไรอีกนะ
มีอะไรของมักแต่ว่ามีการ
เอ่อ
หรืออะไรอีกอะ
อ๋อแผนที่เดี๋ยวเราไปดูแผนที่ใหม่กัน เออแผนที่สวยงามมากเลยนะเดี๋ยวผมจะไปเดินเล่นกับน้องฟ้าดูสำรวจแผนที่ดิว่ามันสวยขนาดไหนนะแล้วมันเออเวลาเราเล่นกันแล้วมันจะ แหมประทับใจขนาดไหนเอ๊ะมีอะไรตกหล่นอีกไหมนะอ๋อ เดี๋ยวไปดูเรื่องแผนที่เสร็จแล้วก็จะกลับมาดูเรื่องโดรนนี่ โดรนด้วยมีการ rework ใหม่นะอาจารย์อธิบายคร่าวๆครับผมไปเดี๋ยวผมชวนน้องฟ้าไปดูแผนที่ก่อนนะเดี๋ยวโดรนเนี่ยเอาไว้ไว้ทีหลังนะครับผม สร้างห้องก่อนเลย แม่ ช่วงนี้สัญญาณก็ช้านิดนึง พายุเข้าพระเสาร์แทรกโอ้โควิดต้องระวังกันด้วยนะครับผมเพื่อนๆหลายๆคน ตอนนี้สถานการณ์โควิดเนี่ยไม่ดีเลย นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูแผนที่นี้กันก่อนเลยนะสีเนี่ยสวยมากๆเลยนะ นี่ครับ ไปเลือกถูกไหมเนาะนี่ดูในภาพซะก่อนเพื่อนๆโอ้โห อย่างก็อยู่ในเขาเรียกอะไรนะลาสเวกัสป่ะ สี
เออ
ใช่สีสันสวยงามนะ นี่ มาในโทนสีม่วงโอ้โหสีน้ำเงินสีฟ้านะ น้องฟ้าชอบไหม แบบนี้
ชอบมากคือสวยดีอ่ะ
เออ
ดูมีชีวิตชีวานะ
ครับก็คือแผนที่นี้นะ ทำมาเพื่อเขาเรียกอะไรอ่ะให้เข้าให้เข้าธีมกับไอตัวโอโรชิตัวใหม่อ่ะสีมันจะคล้ายๆอย่างเงี้ยที่ในภาพที่เพื่อนๆเห็นนะ เออ เนี่ยโอ้โหแบบมีแสงสีนะ แม่ เนี่ยประมาณนี้เลย ก็มีแสงสีสวยงามครับผมก็อย่างที่บอกครับผมแล้วพูดถึงก็อดคิดถึงไม่ได้นะคิดถึงฉากต่อสู้ของ จะโดนแบนไหมก็คือฉากต่อสู้ของคองกับก็อดซิลล่านะที่มันอยู่ใน เขาเรียกที่ไหนนะ โตเกียวอ่ะเออตึกโตเกียวอ่ะเออเนี่ยสีสันเนี่ยคล้ายๆกันนะแต่อันนั้นมันจะแจ๊ดกว่า น้องฟ้ามีอะไรไหมแผนที่
ไม่ได้ดู
แผนที่นี้มีตรงไหนน่าสนใจไหม น้องฟ้ามาวิ่งเล่นบางยัง
ก็มีแค่นี้แหละพี่
มีแค่สีสี
ก็แค่มืด
เออแค่มืดเนาะโอเคอ่าคราวนี้ผมพามาดูแผนที่นี้แล้วนะเดี๋ยวผมจะให้น้องฟ้าพาไป ดูแผนที่ใหม่นะอบิสครับผมแผนที่ใหม่ไคลแม็กของการอัปเดตครั้งนี้เลยนะซึ่งน้องฟ้าเขามีรายละเอียดนะเออฆ่าตัวตายตรงไหนแต่ผมไม่แนะนำให้ฆ่าตัวตายนะมันบาปกรรมนะเออจุดไหนอันตรายไม่อันตรายเดี๋ยวให้น้องฟ้าเป็นคนพาไปดูนะเที่ยวนี้เพราะผมพูดมากแล้วเหนื่อยแล้วเออเดี๋ยวให้น้องฟ้าพาไปดู ไปยิงโลกิก็เลยนี่เนี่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 ย นี่ไงนี่ไง
อ้าวน้ำแข็งก็ไปกับไฟ
นี่เนี่ยนี่เนี่ย โอ้น้ำแข็งเจอกับไฟอ่ะเดี๋ยวนี่นี่ดูความนี่อ่ะเดี๋ยวผมให้ไฟเผาอ่ะน้องฟ้าเผาเลย
ไฟกับน้ำแข็ง
เป็นไง เป็นไง ถึกไหม
แรงมาก
ถึกถึกไหมถึกไหมเอาที่ต่อเลยมีเปล่า เนี่ยเห็นป่ะ ถึก แฟนทอมเนี่ยเป็นตัวที่แบบว่าแล้วก็แฟนทอมเนี่ยมาอยู่ในในโหมดในโซนของการลดราคาแล้วนะ เดี๋ยวนี้แฟนทอมเหลือตัวละร้อยห้าสิบนะเพื่อนๆโอ้ลดลงมาแล้วถูกจัดๆเลยนะ
เออ
อ่า
แรกๆก็ขายเป็นพันนะ
แรกๆก็ขายเป็นพันครับผมมันมันเป็นตัวต้นกำเนิดของการ teleport เลยนะ แล้วว่างๆผมจะทำคลิปให้ดูนะการ teleport ตัวแรกๆเลยนะ
ความสามารถแบบอย่างเยอะมาแรกๆอะ
ใช่มาแรกๆนี่อย่างโกงเลยครับ คู่ต่อสู้ถึงกับปวดหัวเลยนะแต่ทุกวันนี้ก็ถือว่าโอเคนะถ้าเพื่อนๆมีแล้วก็อย่าไปเสียใจโอเคป่ะเดี๋ยวผมให้น้องฟ้าพาไปดูแผนที่ใหม่เนาะ ไปนะไป ออกก่อนครับผม นี่ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับแผนที่สวยๆเนี่ยครับตามภาพนี้เลยนะ ก็จะเป็นเจ้าโอโรชิสีนี้เลยนะเข้าตีมไม่หลายตัวนะรู้สึกว่าบีลิสก็มีนะตัวนี้แล้วก็ออจุนออจุนก็มีสีประเภทนี้นะ มีกันหมดนะแต่ก่อนเนี้ยแต่มันแพง เป็นหมื่นทองนะน้องฟ้ากว่าจะได้มานะ
เออแพงทำไมขายแพงขนาดนั้น
แต่ก่อนแพงมากนะแล้วก็แต่โชคดีสมัยนี้เนี่ยเขาบวกเลือดให้อีกห้าเปอร์เซ็นต์นะ แต่ราคาเท่าเดิมหมื่นทอง
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งนี่ได้เลือดสักพันเปอร์เซ็นต์ไหม
โอ้โห ถ้าเลือดพัน
หมื่นทองเนี่ย
ถ้าเลือดพันเปอร์เซ็นต์นี่นะยอมทุ่มหมื่นหนึ่งใส่ทุกตัวโอเคป้าน้องฟ้าเชิญพี่มาแล้วพาไปดูแผนที่เร็วเลย อ่า เสียงดนตรีก็ตึกดึกตึกดึกเล้าใจอยู่ครับผม
ใช่ไหมอ่ะ
มาแล้วกดลุยแล้ว รอน้องฟ้ามาครับผมเดี๋ยวให้น้องฟ้าพาไปดูนะแผนที่ใหม่มีอะไรน่าสนใจไหมแล้วก็เราจะแสดงความคิดเห็นกันนิดๆหน่อยๆนะนี่แผนที่ใหม่ Abyss ครับผมเป็นการวาร์ป ได้นะมีจุดวาร์ปอย่างที่ทดลองกันใน แอป test แหละครับผมแต่ มันมีอะไรน่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวให้น้องฟ้าพาไปดู โอเคน้องฟ้าว่าไปเลย
เราเราจะฆ่าตัวตายตรงไหนก็ได้ครับ
เราจะฆ่าตัวตายตรงไหนก็ได้
แค่โดนตกไป
<laughs> การฆ่าตัวตายนี่โดนแบนมาเยอะแล้วนะอันนี้ผมขอเตือนเพื่อนๆนะครับผมการฆ่าตัวตายนี่
ได้ครับแต่ แต่ไม่ควรทำ
ใช่ ไม่ควรทำ
ไม่ว่าจะโลกจริงหรือโลกเกม
ใช่ไม่ควรทำนะครับผมการฆ่าตัวตายก็คือ จี เอ็ม เนี่ยเขาไม่ได้แบนแล้วครับผมแต่ว่าโดนรายงานจากผู้เล่นด้วยกันนะจน จี เอ็ม ก็ต้องทำการแบนนะมันเสียรูปเกมครับผมไหนเอ่ย
มันน่าเบื่อมากนะเจอพวกฆ่าตัวตายมันน่าเบื่อจริง
ใช่แต่ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามฆ่าตัวตายเราชอบนะเราชนะเร็วขึ้น
เออ แล้วถ้าโดนแบนก็ต้องแบบโวยวายแล้วฆ่าตัวตายเพื่อนมันก็ ต้องเล่นคนเดียวมันแบกเอาไว้ไม่หนุกเลย
ใช่ มันทำให้การเล่นเกมเนี่ยแย่ไหนน้องฟ้าไหนพาไปดูที่ตรงไหน ตรงไหนที่โดนแล้วทำให้เราเจ็บปวดรวดร้าว เจ็บเท้าอะไรอย่างเงี้ย
ตรงที่มันไม่มีตะแกรงเหล็กอะ <laughs> ไม่มีพวกตะแกรงเหล็กกันลาวาเนี่ย
อืม อ๋อ แล้วก็ขอบข้างๆเนี่ยเพื่อนๆต้องระวังเลยนะ มันตกขอบตายได้นะเพื่อนๆเออ
เออใช่ครับ
เวลาเจอพวกประเภทแบบ ระเบิดตัวแล้วดันเราได้อย่างเงี้ย พวกกระทิงพวกเจ้าเชลเนี่ย ระวังให้ดีนะเพื่อนๆ อยู่ขอบขอบเนี่ยโดนระเบิด เรียกได้ว่ากระเด็นออกนอกแมปไปเลยนะ ไหนว่าหาไม่เจอ เฮ้ยแถวนี้ไม่มี
เนี่ยพี่ลาวา เดินไปเหยียบเลย
เดินไม่เหยียบเลยเหรอ
เดินได้ป่ะตรงนู้นอ่ะ
สุดขอบแล้วเปล่า
พี่ออกออก
ฉากเนี่ยสวยงามมากเลยนะ เฮ้ย ตรงนี้ไม่เคยมาเลยนะ เออ เนี่ย มาแบบตรงนี้ได้เลยนะ เออ เนี่ย นี่ครับผม นี่เขาทำได้ดีนะ นี่ครับผม ถ้าด้านนอกเนี่ย ถ้าเราไปเหยียบลาวาตรงเนี้ย มันเป็นไงน้องฟ้า บอกสิ เห็นเห็น
เลือดเลือดละลาย
เฮ้ยเฮ้ยหนีกลับเข้ามาเร็วจะตายแล้วเลือดลดเร็วมากๆครับผม
โลกอากาศไม่อยู่
โล่โล่กันไม่ได้ครับผม เพราะว่าเจ็บเท้าเลยนะ ไฟไหม้เท้าครับผม ตรงจุดนี้นะ แล้วก็ยังมีจุดอื่นนะ อย่างอย่างข้างๆนะครับผม ตกลงไปก็ตายนะ นี่ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยจะอาจจะยังไม่ทราบนะ เพราะมีจุดพวกนี้อยู่ด้านรอบๆข้างนะ เพราะว่าในข้างในเนี่ยมัน เออ ด้านในเนี่ยมันเหยียบแล้วไม่เป็นไร ใช่ไหม ข้างในเราเหยียบเนี่ยมัน มันไม่เป็นไรนะ เฮ้ย ตรงนี้ตก ตกได้ปะเนี่ย ตรงนี้ก็ตกได้นะเพื่อนเนี่ย เออ เนี่ย ตกไปตายนะเนี่ย
โดนไอเชลระเบิดแล้ว
เออ ตายแล้วเนี่ย ตายแล้วเนี่ย โอเค มีอะไรอีกไหมที่น่าสนใจสำหรับแบบนี้
มีจุดวาร์ปครับ
จุดวาร์ป อืม ใช่ จุดวาร์ป จุดวาร์ปนี่มันทำงานยังไง คือเจ้าอย่างเราวาร์ปสีม่วงแล้วมันไปยังไงต่อนะ
มันก็จะไปอีกฝั่งหนึ่งสีเดียวกันครับ
อ๋อ ก็คือจะไปอีกฝั่งหนึ่งสีเดียวกัน นี่ไงนี่ครับ เหยียบตะแกรงตรงนี้ไม่เป็นไรนะ เพราะมันมีโครงเหล็กกั้นอยู่ เนี่ยข้างในเนี่ยไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะไปลองวาร์ปดูนะ ตอนแรกผมนึกว่าวาร์ปไปมันจะให้เราเลือกจุดนะที่ไหนได้ มันไปวาร์ปไปจุดสีเดียวกันของฝั่งตรงข้ามเลย อะไรประมาณนี้ ก็ใช้ให้ถูกต้องครับผม พิจารณาเอานะครับผมว่าใช้แล้วตรงไหนดีไม่ดียังไงก็ ประมาณนั้น เดี๋ยวลองวาร์ปดูสักทีนึงก่อน
เออพี่หลังเล่นเล่นดังหรือยังครับ
ด่านนี้เหรอ
ครับ
อ๋อ ยังไม่ได้ลองเลย คือเอาง่ายๆยังไม่ได้เล่นเลยดีกว่า ตื่นมาก็ชวนน้องฟ้าเออทำคลิปเนี่ยสาธยายการอัปเดตก่อนนะ ยังไม่ได้ลองเล่นจริงเลยครับผม ว่าของจริงๆในแอปจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไง แต่เคยเล่นในแอป test แล้วล่ะ อืม เล่นบ่อยแล้วในแอป test เนี่ย เนี่ยประมาณเนี้ยโอเค เรียบร้อยแล้วครับผม ยังไงก็สำหรับ แผนที่เราก็จบลงนะ ไป เดี๋ยวเราไปคุยกันเรื่องโดรนดีกว่า
ครับ
ออกปุ๊บ โอเค คราวนี้ก็มาถึงสิ่งสุดท้ายครับผมที่เราจะพูดกันในการอัปเดตครับผมก็จะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าผมจะพูดคร่าวๆก่อนอ้าวอัปเดตเสร็จแล้วนี่ผมก็ทำผมก็อัปเดตปืนในตัวนี้นะ ตัวเอ่อ อะไรนะปืนขนาดเล็กล็อกขาเนี่ยฮาโล ฮาโลที่มันเลื่อมๆสีน้ำเงินนะน้องฟ้าเออพี่มีสองกระบอก
อ้าว ผมไม่มีสักกระบอกเลย
เออโชคดีสุ่มได้แต่ก่อนสุ่มได้จังเลยปืนปืนนี่สุ่มได้จังเลยสุ่มทุกวันนี้ไม่ได้เลยเลยครับ ก็เลยประมาณนี้โอเค เราก็จะมาดูโดรนครับผมโดรนเนี่ยมีการ rework ไปแล้วมีการปรับเปลี่ยนนะก็คือเรามาดูเลยว่าโดรนเนี่ยมันจะมีค่าความสามารถบอกนะครับผม ทุกตัวเลยแล้วก็อัตราการใส่ชิปเนี่ยจะน้อยลง นะ ประมาณนี้ ค่าความสามารถเนี่ยก็มีต่างๆนะเพื่อนๆก็ไปดูรายละเอียดได้กดดูเลยครับผมนี่ ว่าโดรนตัวไหนทำหน้าที่อะไรก็จะมีค่าความสามารถบอก แล้วก็จะไม่มีเรื่องระบบแบตเตอรี่มาใช้อีกต่อไปแล้วก็คือหมายความว่า ช่องใส่ชิปเนี่ยคุณจะใส่ชิปสีอะไรก็ได้ลงไปเลยนะ อ่าน้องฟ้าเข้าใจเรื่องนี้ยัง
เข้าใจแล้วครับ
อ่าเยี่ยมมาก แล้วก็โดนในร้านค้าก็จะมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อย เดี๋ยวเราไปดูกันครับ โดนในร้านค้าก็จะมี นี่ครับ หนึ่งสองโดนสีขาวสองตัวสีฟ้าสองตัวสีม่วงหนึ่งตัวนะ ก็เหมือนกันครับผม มีพิเศษหน่อยก็คือไอ้โดนสุดท้ายครับคือโดนที่ ถูกที่สุดอะมันไม่มีค่าความสามารถเนาะ เห็นปะน้องฟ้าเห็นยัง
เห็นแล้วครับพี่
โอเคอ่าก็มีประมาณนี้ครับผมเพื่อนๆชอบใจตัวไหนก็เลือกซื้อได้เลยนะไม่มีการสุ่มอีกต่อไปนะ ก็มีกำลังซื้อแค่ไหนก็โอเคครับผม ชิปก็สามารถรวม
แต่โดนปรับปรับใหม่หมดแล้วนะ
ใช่ปรับใหม่หมดเลยนะเพื่อให้เท่าเทียม
ที่ตั้งค่าไว้อย่างเดิมแบบคือแบบสับสนเลยตอนเนี้ย
ใช่ถ้าเกิดใครตั้งค่าไว้เหมือนเดิมเออดีนะน้องฟ้าพูดมานี่มีเหตุผลคนที่ตั้งค่าไว้เหมือนเดิมเนี่ยไม่ได้เข้ามาดูรายละเอียดตรงนี้ไปไปปรับเปลี่ยนนะเพราะว่าโดรนของคุณจะไม่มีชิปอยู่นะครับผม มันจะกลายเป็นโดรนธรรมดาไปเลยนะต้องไปใส่ชิปแล้วก็ใส่ชิปใหม่นะ ประมาณนี้ นะ
ผม
น้องฟ้า
ย้ายหุ่นใส่โดยอีกทีนึงฮะครับพี่
เออน้องน้องฟ้ามีโดรนสีอะไรบ้างแล้วตอนนี้
มีสี สีฟ้า สีม่วงสีทองครับ
โอ้โหมีครบเลยมีเยอะกว่าพี่อีกคือผมเนี่ยมีแค่สีฟ้านะคือยังไม่กล้าซื้อสีม่วงอะไรประมาณเนี้ยเสียดายทอง เออ เขาเรียกว่าอดเสียเสียดายทองอดเปรี้ยวไปกินหวานนะก็ใช้โดรนกากๆไปก่อนนะแต่ว่ามาอุ้ย พูดผิดแล้วเราจะไม่ใช้คำว่ากากในรายการเรานะเป็นโดรนที่ไม่ค่อยดี แหมไปไปพูดแบบ
ธรรมดา
โดรนธรรมดาไปโอเค วันนี้ก็เหลืออะไรไหมน้องฟ้าคิดว่าเหลืออะไรไหมเนี่ยมีอะไรที่เราต้อง มีอะไรสำคัญอีกไหม
ก็คงต้องไปรอดูตอน อัปเดตอ่ะไม่
เนาะเอาไว้ดูตอนกล่องมาอีกทีเนาะพวกกล่องพวกระบบปฏิบัติการนะตอนนี้ก็
อ่า
คร่าวๆก็มีประมาณนี้ครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบใจคลิปนี้นะ ผมกับน้องฟ้าก็ต้องลาเพื่อนไปก่อนแล้วครับผมเอาไว้เจอกันช่วงเย็นอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวช่วงเย็นเนี่ยมีอะไรดีๆมาก็จะมาพูดคุยกันเหมือนเดิม
ใครมีข้อมูลก็ส่งมาได้นะครับ
ใช่ใครมีข้อมูลก็ส่งมาได้นะครับผมก็คอมเมนต์มาเลย เออแล้วก็น้องๆครับผมเออท้ายๆนี่ขอเตือนเลยนะ น้องๆนะครับผมที่ใช้โทรศัพท์ของคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณเอ่อใครอยู่ก็แล้วแต่นะครับผม อย่าใช้โทรศัพท์ในทางที่ไม่ถูกต้องนะครับผมอย่างเช่นแอบพ่อแม่โทรมาหาผมอย่างเงี้ย คืออาจจะเกิดการ <laughs> อาจจะเกิดการเข้าใจผิดได้นะครับผมมันไม่เหมาะสมนะเพื่อนๆใช้คอมเมนต์ใช้อะไรไม่มีปัญหานะครับผมอย่าได้ใช้โทรศัพท์ของคุณพ่อคุณแม่ในทางที่ผิดนะครับผมมันจะพาให้เราเนี่ยเล่นเกมไม่สนุกเนาะเกิดความเข้าใจผิดกันได้นะ
ใช่
อ่า โอเค
เราไม่ได้เราไม่อยากถ้าจะเป็นมันเป็นมิจฉาชีพ
เออใช่ครับผมใช้คอมเมนต์พูดคุยไม่มีปัญหาครับผมแต่อย่าใช้โทรศัพท์ของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยโทรออกมาหาโดยเด็ดขาดนะครับผม เออบางทีเนี่ยผมไม่ทราบเนี่ยผมเผลอกดรับไปบ้าง ผมก็ไม่ทราบนะว่าเป็นใครแต่ปกติเนี่ยผมไม่ได้ไม่แจกเบอร์ไว้นะก็ ไม่จำเป็นเนี่ยก็ไม่ต้องโทรครับผมใช้คอมเมนต์เนี่ยผมก็อ่านตลอดนะผมกับน้องฟ้าช่วยกันดูอยู่แล้วนะว่ามีอะไร ครับผม โอเคคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับไปแล้วครับผม